มึงเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube สวัสดี พี่น้องชาวหนังกลางแปลงนะครับ มาครับผมมาตามติดนะครับอีกแล้ว ไปชมนะครับทีมงานนันทวันภาพยนตร์ครับทีมงานนันทวันนะฮะ หน่วยใดหน่วยอันไหนครับเดี๋ยวก็ไปชมนะเดี๋ยวได้เห็นนะฮะ อันนี้แอดมินก็มาถึงแล้วอยู่ที่ ที่ไหนเหรอบ้านอะไร เดี๋ยวไปดูนะครับ นี่นะครับผม อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> อ่าเจอกันอีกแล้ว <laughs> นี่นี่ ของของเล่นของเล่นกันมานะครับนี่ ประจำเหมือนกัน อยู่นู่นไงครับผม <laughs> นี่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  ถึงแล้วถึงแล้วครับผม
เครื่องบินนายพล
เดี๋ยวเข้าไปข้างหน้า ไหนจ๊ะ เป็นไรตายไปเป็นยังไงตาย
เหมาเหรอ
อ๋อเหมาโอ้เขาเหมาแล้วนี่
ผู้รับเหมาเยอะอย่างนี้แหละ
โอ้ตายเลยงั้นกลับไป
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวให้เพื่อนมาหา
โอ้นี่ครับบริเวณนี้ครับผมนี่ หน่วยอะไรหน่วย ดี ห้าห้าเก้านะครับสุรินทร์ ซุปเปอร์บิ๊กนี่ อยู่ตรงนี้เอง นะฮะ บริเวณงานนะครับผมนี่ มะพร้าวนมนมสด
เรารู้จักกันหรือเปล่า
น่าจะรู้จัก เอาไหมครับอ้าวสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับคุณอา
บ้านไหนครับนี่ชื่อชื่อบ้านที่ตำแหน่งนี้ชื่อบ้านอะไร
ชื่อช่องใหม่ครับช่องใหม่ แนะนำด้วยฝากตัวด้วยครับ
อ้าวโอ้ดังไปแล้วดิ
ชื่อช่องอะไรนะลืม ไม่เปลี่ยนเสื้อออกเมื่อกี้ไม่ใช่ไม่ใช่ช่องนี้นะครับ
อ๋อ
ไม่ไม่นี่พวกเราไม่ไม่ต้องถ่าย
ถ่ายกันอย่างนี้แหละ อ๋อถ่ายกันไป
ถ่ายจะถ่าย
คิดถึงผมไหมไปเจอได้ข่าวว่ามาเอ็มนอนที่ท่าตูมสี่วัน
ก็เพิ่งออกจากนั่นเลยเมื่อกี้
ผมไม่ได้เล่าอะไรเขาฟังเลยนะที่ว่าท่านไปนอนอยู่นั่นสี่วันสี่คืนผมไม่ได้เล่าอะไรเลย
โอ้มันจริงไหมจ๊ะ
จริงผมไม่ได้เล่าบอกเลยเมื่อกี้น่ะ
โอ้ ใช่ใช่ผมก็เชื่ออยู่นะ
จริงเนี่ยผมรักเพื่อนฝูงผมจะไม่เผากัน
จริงเป็นสิ่งไม่ตาย
ใช่
กี่คืนนะ
สี่คืนสี่คืน
โอ้ไม่ได้เล่าเลยนะ
ใครนั่นผมบอกเดียว
ไหนนอนตรงไหนนอน
ไม่ต้องบอกนะว่านอนตรงไหนนอนตรงไหน
เจติก
ในเจติก
เจติกอยู่นู่น
ยืนคอย
เจติก
เจติกขายของเขาน่ะ
อาจารย์นี่ชื่อบ้านอะไรนี่
บ้าน โคกระกาครับ
โคกระกา ตำบลหนองเมธี
ครับตำบลหนองเมธี
อำเภอท่าตูม
ท่าตูม
จังหวัดสุรินทร์นี่
จังหวัดสุรินทร์ ถ้าเลยไปนู้นก็ขึ้นบุรีรัมย์เลยครับ
ตรงนี้นะ
เมื่อเช้าผมไปโนงเตเฮงอยู่
นี่ทำไมไม่บอกผมล่ะ
พี่ไม่ชวนผมบ้างเลย ก็ผมวิ่งเรื่อยเปื่อยกันแล้ว
เออ <laughs> ผมอยากจะเรื่อยเปื่อยด้วยกัน
ทุกวันผมใช้ชีวิตแบบเสเพลบ้างอะไรบ้าง
คนบ้านๆเนาะไปตรงไหนก็ได้
ครับเออชื่อชื่อช่องใหม่แล้วโอ้ยมาแรงมากครับ
<laughs> เออตามติดติดตาม
ยี่สิบวันนี่มา สองพันวิวเอ้ยสองพันซับ
เออ
แล้วก็
แน่นอนนะ
เกือบเกือบสี่แสน
โอ้โหแน่นอนแน่นอน
วิวแล้ว แต่นี่รอรอความอนุมัติ
อืม
รอสามวันแล้วยังไม่ยังไม่เห็นเลย ถ้าขึ้นเขียวก็เสร็จโจร
รอ รอรอไปก่อน
ครับจนผมไม่ได้ใส่คลิปอ่ะ โอ้ยเป็นเลือกเอา
มีสองสีไหนเนี่ย นี่นันทน <laughs> นึกไม่มานึกว่าไม่ได้มา <laughs> นี่ครับนันทวันภาพยนตร์นะฮะผม ดีห้าห้าเก้านะครับ บรรยากาศครับผม ติดตั้งเรียบร้อยนะครับเรียบร้อย ตามนี้นะครับ มาถึงแล้วนะครับ นี่ครับตามนี้ น้องแนนแซนวิว นี่ไป จบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ